สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถสี้นะครับวันนี้ ผมก็พามาผมมา ซิ่งให้ดูนะครับเดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่า แบบถ้าผม กดเต็มมาม่าผมแบบจะเป็นยังไงนะครับ
บ้าแล้วมึงอ่ะถนนกดเต็มได้ไหนเนี่ยรถไม่ว่างเลย โอ้
เอาอะไรตก
โทรศัพท์เอง ยืดมือ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาปล่อยมันไป เป็นแค่ระยะทางสั้นๆนะครับแต่แบบเราก็ทำได้ แบบอุณหภูมิ ทุกอย่างเป็นใจมากเลยครับ วันนี้ โอ้โหออกไปถนนโล่งพอดีเลย เบาๆนะรอบหนึ่ง
ชัด
เบาๆนะ ใครไม่แสดงเดี๋ยวผมแสดงให้ดูเองครับ
ชัด ว่า ชัด ชัด กูลงดีกว่า เดินกลับบ้านดีกว่า ถ้าเบรกไม่อยู่เป็นไรน่ะ กูก็ตายวันนี้ตัวนี้ อย่าทำเล่นแม่เดี๋ยวมันเบรกไม่อยู่ทำไง
เอ้ยบอกแล้วนั่งดีๆนั่งดีๆเรื่องขึ้นมานั่งดู
ชัดเลยหัวใจวายตายคารถกูเลย
เธอเอาดันเบาะขึ้นได้มากเลย
อย่าทำแบบนี้แบบ
ก็บอกแล้วให้เตรียมตัวไว้ละ
หมุนไม่ได้
ฮะ
หมุนไม่ได้
เอาเหรอเอามาเอาหลังขึ้นนิดนึงเดี๋ยวให้จูนหมุนให้เอาหลังขึ้นเอาหลังขึ้น
ค่อยๆรถข้างหน้าเขาเนี่ยนะ
โอ้ยอาม่าทำให้ขนาดนี้ทำไมมีเหรอจะเบรกไม่อยู่ กลัวไหม
กลัวแล้ว ยังหัวเราะอีก
เอ้าไม่ดีสิได้ไปอยู่อากงไหม แล้ว ตาคือเหลืองไปโดนอะไรมา
กินยา
กินยาอะไร
ขมิ้นชัน
ยังไม่เลิกกินอีก
ไม่เลิกแล้วมัน เป็นหายหายมันรู้ กินยาสารพัดกิน
แต่ว่าคลิปนี้จะใช้ได้ปะ
พอแล้วพอแล้ว เมื่อคืนนี้ฝันเห็นอากงแหมเครือกงเลยล่ะ
อืม
เอาค้อนมาทุบหัวอาม่าไหม
อืม
ป๊อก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  <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
อืม อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ